และในคลิปนี้เราจะไป museum ที่ 2 กันครับ Toyota Kaikan Museum ก็ข้างหลังนี้ก็จะเป็นตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าสำหรับคนพิการนะครับ ก็จริงๆไอ้ตัวเนี้ยผมก็ต่างประเทศเขาใช้กันมาค่อนข้างแพร่หลายเนาะแต่ที่คิดว่าไม่ค่อยได้ใช้ในไทยน่าเป็นเรื่องของราคามากกว่า แพง อ่ะแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับ museum อันที่2 Toyota นี้คือ Toyota Kaikan Museum นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับการจัดแสดงโชว์ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆของ Toyota มากกว่าเนาะ แล้วก็เหมือนกับอธิบายเหมือนกับที่มาที่ไปของคอนเซปต์แต่ละอย่างของ Toyota ก็ข้างหลังเราก็จะมีตัวพวก Mirai ตรงนี้เป็นพวกรถแบบพลังงานทางเลือกหมดเลย เรามี Cutaway ของ Mirai Gen 2 ด้วย น่าสนใจไหม ตรงนี้ก็จะเป็นพวกตัว catalytic ตัวที่มันเอาไฮโดรเจนมาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเพื่อให้มันเกิดเป็นไฟฟ้าเนาะ แล้วไฟฟ้าเนี่ยสามารถวิ่งไปที่มอเตอร์โดยตรงได้ หรือถ้าเกิด Toyota ถ้าเกิดตัวรถเนี่ยคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องไปปั่นล้อเนี่ยเขาจะไปจัดเก็บอยู่ในแบตเตอรี่ตัวนี้ traction battery ที่เขาเขียนไว้เนี่ยเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยจะมีถังไฮโดรเจนถึง 3 ถัง 1 2 และ 3 ตรงนี้ แล้วอ่ะนี่คือหน้าตาของตัวรถ ก็เขาพยายามออกแบบคันนี้ให้มันดูเหมือนกับให้มันดูน่าซื้อมากขึ้นให้มันดูแบบเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวซึ่งผมก็ยอมรับว่าออกแบบมาได้สวยนะ นี่ช่วงล่างหลังก็เป็น multi-link สไตล์ปีกนกคู่เลย ลิงละปีกบนปีกล่างเนี่ยสวย งามมี oil cooler ด้วย น่าสนใจมาก ๆ ที่มาของในห้องเนี้ยไอห้อง alternative ห้องพลังงานทางเลือกเนี่ย ก็จะเห็นว่า Toyota น่าเป็นเจ้าเดียวมั้งที่ลงทุนกับ ทุกแบบของพลังงานทางเลือกที่มันสามารถใช้ได้จริงนะปัจจุบันเนาะก็เรามีแต่รถไฮบริดธรรมดา plug-in hybrid เรามี fuel cell แล้วเราก็มีถึงขนาดไอตัวไฮโดรเจนที่เผาไหม้ตรง แต่ซึ่งไม่ได้โชว์อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีรถไฟฟ้า 100%ของ Toyota ซึ่ง Toyota เขาบอกว่าแบบหนึ่งคือเขามองต้นทางเนาะว่าแบบ manufacturing เนี่ยก่อนจะ manufacturing ด้วยซ้ำเอาจริงๆว่าแบบเขาต้องสรรหาวัตถุดิบมายังไง แล้วตรงนั้นมันก็สามารถมี pollution ได้เนาะแล้วก็ตอน manufacturing มันใช้พลังงานเยอะขนาดไหน พอ manufacturing เสร็จปุ๊บ มันก็จะมี carbon emission ของในเรื่องของการขนส่ง ไอตัวรถพวกนั้น ถ้าเกิดว่าคุณมองว่ารถที่ผลิตที่อเมริกาแล้วส่งมาขับในไทย มันก็จะมีเรื่องของ emission ที่มันเกิดขึ้นจากการขนส่ง แล้วก็ในตอนขับขี่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่าแบรนด์รถส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้มองก็คือเรื่องของตอนที่พอมันหมด life cycle ของมัน คือพอรถมันโดนปลดประจำการคือเข้า junkyard เข้าแบบทิ้งละขับไม่ได้ละขับไม่ได้จริงๆเป็นเศษเหล็กไปละไอ้ตรงเนี้ยมันใช้มันรีไซเคิลได้ไหม ซึ่งในรถทั่วๆไปมันก็พอมันเป็นเหล็กมันส่วนใหญ่มันก็มีเหล็กกับสายไฟอะเนาะหลักๆเลย มันรีไซเคิลได้ แต่พอ มันเริ่มเปลี่ยนแปลงมาเป็นพลังงานอื่นๆเนี่ยมันก็แบบแบตเตอรี่อะไรเงี้ยมันก็รีไซเคิลยากขึ้นเนาะ Toyota เขาเลยมองว่าเออถ้างั้นฉันทำหลาย ๆ ทางไว้ แล้วก็ฉันจะเลือกประเทศที่เหมาะสมกับไอ้พลังงานพวกนั้นมาขาย เนาะไม่เกี่ยวกับแบบเรื่องของแบบฉันจะ push รถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย Toyota เขามองแบบเขาเลือกให้คุณอะนึกออกไหมอธิบายยากเหมือนกัน ซึ่งถ้าถามผมส่วนตัว ผมก็กึ่งๆเห็นด้วย รถสมัยเนี้ย เขาจะเริ่มมีเหมือนกับว่าแบบไอคนที่โดนชนน่ะได้รับบาดเจ็บขนาดไหน เขาจะเริ่มมีพวกนี้ด้วยละก็อ่ะอันนี้สำหรับ คนนั่งเนี่ยชัดเจน ก็เป็น dummy ของมนุษย์แต่ละ type เนาะว่า จะได้รับบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าสรีระของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันทำให้มันได้รับการบาดเจ็บที่ไม่เหมือนกันเนาะโอเคอ่ะพอเราผ่านห้อง safety มาเราก็จะมาถึงห้องเป็นเหมือนกับ ห้อง production ที่แบบโชว์เป็นในสเกลเล็กแล้วกัน ในขั้นตอนในการ production ต่างๆเนาะ อันเนี้ยเขาก็จะเริ่มตั้งแต่ตัวเหล็กที่เป็น sheet metal มาเนี่ย แล้วเขาก็จะมาสแตมป์ให้มันเข้ารูปให้มันขึ้นรูปเนาะ step แรกเนี่ยเขาเรียกว่า drawing ก็คือเขาจะ stamp ตึ้งลงไปให้มันเป็นทรงก่อน แล้วก็เขาก็จะตัดส่วนที่มันเกินส่วนที่มันนู่นนี่นั่นออกไป แล้วเขาก็จะเอามาดัดให้มันเข้ารูปเป็นรูปต่างๆ drawing ตัด trim นะ แล้วก็ bend หนึ่งสองสาม มันเหมือนรูปเดียวกันเลยนะ เออ แล้วก็พอเขาสแตมป์เสร็จเขาก็จะเอาชิ้นส่วนที่เขาสแตมป์ออกมาให้เป็นรูปเป็นร่างแบบเนี้ย ตรงเนี้ย แล้วเขาก็จะมาเชื่อม แล้วก็วิธีการเชื่อมของเขาเนี่ยอันนี้น่าสนใจมากเลย อันนี้น่าจะ Lexus RC นะ แต่ถ้าเกิดเราสังเกตดูเขา Toyota เนี่ยเขามีสามเทคนิคหลักๆ ของการเชื่อมอยู่เราจะมี spot welding เราจะมี laser welding เราก็จะมี arc welding เชื่อม arc เชื่อม spot แล้วก็เชื่อมเลเซอร์ แต่ละจุดเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไป ถ้าเกิดว่าเราไปถามเขาว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เทสลาเขาใช้ระบบ casting กันแล้ว Casting ก็คือเขาหล่อ เหล็กให้มันละลายใช่ไหม แล้วเขาก็เทลงไปในพิมพ์ แล้วมันก็จะออกพอมันเย็นปุ๊บ เขาก็จะออกมา อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ แต่ก็คือบริษัทรถเขาก็เคยทดลองกับการ casting ชิ้นส่วนรถแล้วค่อยเอามาเชื่อมพวกนี้แล้ว เพราะว่ามันทำให้มันลด process ในการทำงานของการสแตมป์เหล็ก สแตมป์เหล็กคือต้องตึ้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 งไปไปเรื่อยๆใช่ไหม แต่ casting นี่ก็คือคุณเทเหล็กลงไปในแม่พิมพ์อะ แล้วก็ยิ่งคุณเทเยอะได้เท่าไหร่ คุณก็สามารถสเกลได้เยอะขึ้นขนาดนั้นเนาะ ค่อนข้างเร็ว แต่คราวนี้ casting มันมีข้อเสียตรงที่ว่าบางทีเนี่ยการ cast ลงไปเนี่ยมันมี deformity อะไรต่างๆ ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้เนาะ มันสามารถเหมือนกับสมมุติถ้าเกิดมันมีฟองอากาศขึ้นมาในตัวเหล็กอย่างเงี้ย หรือแบบบางที ตรงนี้มันตัว casting มันออกมาไม่ perfect เงี้ย มันต้องตรวจสอบค่อนข้างลำบากเนาะ เทคโนโลยีของการสแตมป์เนี่ย การปั๊มแม่พิมพ์ การสแตมป์เหล็กเนี่ย ยังคงเป็นที่หนึ่งเป็นมาตรฐานของอุตสาหกรรมนี้อยู่เนาะ แต่ก็ผมเชื่อว่าถ้าในอนาคต ถ้าเกิดเทสลาเขาทำได้ เดี๋ยวมันก็จะ knowledge sharing มาหาแบรนด์อื่นๆเอง อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกับเขาให้ดูว่าแบบ อันเนี้ยเรา spot welding อย่างเดียว แล้วอันเนี้ย เรา spot welding เนี่ย เราจะเห็นเลยว่า spot welding กับ laser welding นะ มันจะมีเลเซอร์มันจะมีรอยเห็นไหม เห็นไหมแล้วก็ค่อยมาดูความแข็งแรง เดี๋ยวเขาให้ลองตีนะฮะ ถ้ามันแข็งกว่า มันก็จะควรมีเสียงที่สูงกว่า ก็น่าสนใจนะเรื่อง laser welding เพราะว่าสมัยก่อนผมได้ยินแค่เรื่อง spot welding มา แล้วแบบยิ่งให้รถมันแรงขึ้น แข็งแรงขึ้น นี่เราก็จะเห็นแต่ละชิ้นส่วนเนี่ย แต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมันจะส่งกระจายแรงออกไปยังไง อันนี้ Prius Gen 2 มั้ง เราก็จะเห็นว่า
Car.
สีเนี่ย ที่ผมบอกไปในวิดีโอเมื่อ กี้
What if an accident is unavoidable?
ว่าแบบเวลาชนแล้วมันต้องกระจายแรงเนาะ
In such a case,
ถ้าไม่กระจายอ่ะ
what is expected of a car?
มันจะตื้อ <laughs> อันนี้เสา B เนาะ ก็จะเห็นว่าเสา B เขาก็การกระจายแรงของเสา
A car should collision and help protect its occupants with a strong cabin.
B ไปหา ส่วนต่างๆของตัวรถยังไงนะครับ
It should also help keep occupants out of harm's way
ค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีการใช้เหล็กแตกต่างกัน
and harmed from the impact energy of a collision.
เนาะ high tensile strength sheet แล้วก็เป็นเหล็กสแตมป์มาดูว่าเหล็ก Toyota เขาหนาขนาดไหนเสา B
In third-party evaluations and data about real-world to make it one of the world's top.
ก็ หนาอยู่เนาะนี่แบตเตอรี่มีรางอ่ะแล้วก็ พอคุณเดินครบมาตรงนี้แล้วปุ๊บคุณก็จะมาเจอกับตัวโชว์รูมของ Toyota ซึ่งเขาก็จะพยายามเอารถ ทุกคันของเขาย้ำว่าทุกคันของเขามาโชว์เนาะแต่ก็ยังไม่ครบทุกคันนะ แต่ก็จะมีรถที่เป็น Oh my god Century ตัวใหม่ ตัว Century เนี่ยก็คือเขาตอนเริ่มต้นเลยเขาทำให้กับ CEO ของ Toyota นะตอนนั้น 1960 กว่าๆผมจำไม่ได้แล้วคนไหน ตั้งแต่นั้นมาไอ้ Century เนี่ยกลายเป็นเหมือน status symbol ของ Toyota นิดนึง ที่ว่าแบบเขาทำให้เหมือนกับพระราชา Royal Family ของญี่ปุ่นด้วย Century เนาะเจนั่ง Century แล้วก็ CEO ของ Toyota นะ ไอ้รถแบบเนี้ยคันนี้มีน้อยมากๆนะครับ โอเค แล้วเราก็จะมีอีกหนึ่งคันนะฮะ ที่ยอมรับว่าเป็นรถที่น่าจะเป็นหนึ่งในรถที่น่าจะสวยที่สุดในโลก Lexus LC 500 แล้วตัวเนี้ยเป็นตัว convertible ด้วย ส่วนตัว ถ้าเกิดคุณจะเอา convertible มา แล้วคุณจะเอาสีฟ้ามาแบบนี้นะ เบาะขาวเท่านั้น ถ้าคุณจะเฟี้ยวก็เฟี้ยวให้สุดเลยนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเจ้า LC 500 เนี่ย มันก็เป็นรถ Grand Tourer จาก Lexus เนาะ ถ้าเรานึกภาพเนี่ย คู่แข่งของเขานะ เขาทำออกมาเป็นรถใน มันไม่ใช่รถสปอร์ต ถ้าวางนำตัวแบบ มันไม่ใช่แบบรถเอาไปทำเวลา อันนี้คือรถที่แบบจะทำให้คุณรู้สึกพิเศษ แล้วมันจะขับสบาย แล้วมันจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยง่ายนะครับ แล้วเครื่อง V8 ของเขาอ่ะก็ค่อนข้าง smooth เนาะ เกียร์ก็เขาจูนมาให้ smooth ช่วงล่าง smooth ไม่แข็งกระด้างนะครับ Lexus Toyota Lexus ประเทศไทยก็เคยเอาคันนี้มาขายประมาณ 15 ล้านบาทเมื่อมอเตอร์โชว์2-3 ปีที่แล้วเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามีคนซื้อไปหรือเปล่าเนาะ ตัวนั้นเป็นตัว coupe ด้วยอ่ะ ตัวนี้เป็นตัวเปิดประทุนเนาะ ถ้าเป็นเงินผมนะ ก็คงต้องซื้อตัวเปิดประทุนนะครับ เพราะว่ามันเป็นสูตรแบบ มันเป็นสูตรสำเร็จอะนี่คือ SL ของ Lexus เลยก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นตัว GR Corolla ตัว Morizo Edition นะครับ GR Corolla เนี่ยก็คือ GR Yaris นั่นแหละ แต่อยู่ในแพลตฟอร์มของ Corolla ละ ก็คือ Altis บ้านเราอเมริกากับญี่ปุ่นเขาจะได้ตัว Hatchback มาด้วย นี่ อันนี้คือ GR Yaris ไอเนี้ยมันน่าสนใจเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย แพหน้าของ GR Yaris ก็คือแพหน้า Yaris แต่แพหลังเนี่ยเขาเอามาจาก Corolla Toyota ก็เลยบอกว่า เออ งั้นฉันก็ทำตัวนี้ได้ด้วยสิ แล้วเขาก็ทำมา เพราะว่าที่ฝั่งอเมริกาเขาไม่ได้ตัวนี้ เพราะว่าเขาไม่มีแชสซีให้นะครับ แต่เขามีแชสซีของตัว Corolla นะเขาก็เลยได้มา แล้วบางคนก็บอก เอ้ย อันนี้มัน2ประตู ฉันอยากได้รถ2ประตูเหมือนกัน เดี๋ยวผมเอาอะไรให้ดู ไม่มีเบาะหลัง ตัว Morizo Edition เนี่ยจะไม่มีเบาะหลัง แล้วเขาก็ได้แรงมาเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยก็เนี่ยเป็นตัวใช้คำว่าซิ่งยิ่งขึ้นของในตัวนั้นเนาะ Oh my god, it's like a rifle bolt. Feel ดีเหมือนตัว GR Yaris ที่ผมเคยรีวิวของคุณแพทริกเลยนะครับตัวนี้ก็ได้สีเทาด้านด้วย ก็เป็นรถที่ค่อนข้างพิเศษนะครับ ถ้าเทียบกันเป็นคู่แข่งโดยตรง ผมมองว่าก็เป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Civic Type R มาที่ Station ของ Land Cruiser นะครับ ก็ อ่ะผมเข้าใจหลักการที่เขา Toyota เขาวางไว้ละ Land Cruiser จะแบ่งเป็น 3 รุ่นเนาะ ตัว 70 Series ตัว 250 แล้วก็ตัว 300 ตัว 300 เนี่ยก็คือ Land Cruiser ที่เราคุ้นเคยกันดีแหละ ที่มันเป็นชื่อของ Land Cruiser นะ ก็คือตัวที่มันมีเป็น มันก็จะเน้นในความของแบบเป็นรถบ้าน แล้วก็ไอ้รุ่นเนี้ยที่เขาใช้กันเป็นรถ service ของพวก UN อะไรพวกเนี้ยเนาะ แล้ว Toyota เนี่ยก็เพิ่งออกรุ่นใหม่ออกมาคือตัว 250 ตัว 250 เนี่ยเขาเอา Prado มาทำแล้ว แล้วคราวเนี้ย ก็คือเป็นการขยับแพลตฟอร์มเนี่ย ก็คือแพลตฟอร์มของ Land Cruiser เนี่ยก็จะอยู่ในตัว Prado ละ พอแบ่งอย่างนี้ก็จะชัดเจนขึ้นเลยอะ Heavy Duty นะ ลุยหนักหักโหด นู่นไปนู่น 70 Light Duty อะลุยขึ้นมาหน่อย ยังมี Creature Comfort ยังมีความสบายแบบรถบ้านอยู่ 300 เน้นสบายเลย นี่เป็น line up เลย นะครับ ส่วนตัวนะ ถ้าผมชอบหน้าตานะ ผมชอบตัว 250 มาก นี่ไงเราเห็น Prado แล้ว เราจะเห็น Prado แล้วว่าเป็นลาย250 มาต่อจาก Prado นะครับ ส่วนตัวนะ ผมชอบตัว VX 200 มาก ผมไม่รู้ทำไม แต่ผมชอบหน้าตาตัวนี้ที่สุด แล้วก็ผมชอบตัว 250 แอบเสียดายเหมือนกันนะ Toyota เขาไม่เอาตัว FJ เข้ามาขึ้นโชว์ตรงนี้ เพราะว่าผมว่า FJ ก็ควรได้มีส่วนร่วมอยู่ในตรงนี้เนาะ ถ้าสำหรับใครที่นี่ก็ เอาแชมป์มาทำได้ไหมมันก็จะ4ล้าน4ล้าน8เยนเองอะคันนี้เข้าไทยมาผมว่าอย่างต่ำก็4-5ล้าน ถ้าบวกกำไร dealer อะไรอย่างนี้ด้วยก็อาจจะขึ้น6ล้าน7ล้านได้ นี่ก็ตัวใหม่ของเขานะครับ ตัวที่ขยับจากเครื่อง V8 เครื่อง V8 มาเป็นเครื่อง V6 Turbo นะ ก็อันเนี้ย สวยไหม สวย ใครที่ไม่ชอบ SUV นะ แล้วถ้าเรามาเทียบกับเนี่ย Land Cruiser นี่นั่นเลย จะเรียกได้ไหมเป็น Hilux Champ ดูดิ ไม่หน้าปัดมีแต่ความเร็ว เอ๊ะมีรอบเครื่อง มีรอบเครื่อง โอ้ยมี โอ้ยมี Engine Oil มีน้ำมัน มี แบตเตอรี่ให้ดูด้วย อันนี้อาจจะไม่เห็นเพราะมันมืดมาก แต่ดูดิ ไม่มีวิทยุนะจ๊ะ ให้มี Land Cruiser นะ นี่แชมป์บ้านเขาเลยเนี่ย ดูสิ มามี traction control แล้ว Hill assist อันนี้ power heat น่าจะพวกอุ่นตูด second start นี่คืออะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกัน power hold น่าจะโหมดลากจูงเนาะ แล้วก็นี่มี USB มาให้ เป็น Type C แล้วนะเนี่ย Type C ละ คันนี้เกียร์ ออโต้เนาะ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีแบบ manual มาด้วยนะครับ ตัวพวกเกียร์ขับสี่อยู่นี่ มืดมากอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ส่วนเบาะนี่แบบนั่งสูงนั่งชันเลย เนาะ พวงมาลัย feel สัมผัสเดียวกับ Fortuner ที่ไม่ใช่ตัวท็อปเลย มันจะเป็นหนังปลอมอะเนาะ แล้วแบบมันจะแข็งๆนิดนึง Fortuner ตัว Leader เออ แต่ผมเชื่อว่าคนที่ ถ้าเกิดเขาจะมาเล่นรถแบบเนี้ย ผมว่าเขาไม่แคร์หรอกว่ามันแบบ feel สัมผัสมันไม่ได้ Land Cruiser ถ้าเกิดบ้านเราได้ราคาเหมือนบ้านเขานะทำมาเป็นรถพาณิชย์คันนี้ผมว่าโหโคตร happy เลย1.2 ล้านเองอะซึ่งพอเรามองว่าแบบคันนี้แบบไม่มีอะไรเลยแล้วแบบมีแค่โครง body เครื่อง พอเรามองแบบนี้ผมว่าแบบ1.2 ล้านมันก็โอเคนะ คือแบบคุณเอาแบบคนคุณต้องเป็นคนที่แบบกูขอแค่แบบแพลตฟอร์มที่ดีที่สุดสำหรับการลุยป่า แล้วก็เครื่องทนทน แล้วก็ระบบขับสี่ที่โคตรดีสำหรับการลุยป่า แล้วที่เหลือกูไปทำเองนะ คันนี้นะ คืออย่างนั้น1.2 ล้าน ก็ heavy duty แหละครับ heavy duty